สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ ซึ่งวันนี้จะตรงกับวันแรมเจ็ดค่ำเดือนยี่ปีมะโรงนะครับผมงูใหญ่ชนสาเทวดาผู้ชาย นะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ แนวทางตัวเลขสีนำโชคแล้วก็นะครับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับและชมทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณรับชม ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใคร ที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับมีค่าเปิดดวงชะตาหรือค่าไหว้ครูอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจสามารถโอนเงินมาทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมไว้ได้เลยนะครับผมสีนำโชคนะครับดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีเทาดำส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีม่วงสีที่ดึงดูดในเรื่องของ คู่มิตรนะฮะวันนี้จะเป็นสีเขียวส่วนสีที่ห้ามใช้นะครับวันนี้จะเป็นสีแดงนะครับผมเลขนำโชคได้แก่เลขสองเลขสี่เลขเจ็ดเลขหก เลขห้าเลขแปดและเลขเก้านะครับผมนะวันนี้เป็นวันโกนนะครับคุณผู้ฟังครับนะพรุ่งนี้เป็นวันพระเนาะนะเพราะฉะนั้นแล้วก็นะครับเตรียมตัว ทำบุญหรือว่าปฏิบัติธรรมอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบหรือว่านะครับกดไลค์กดใจกดแชร์นะครับ อ่าก็ขอให้ครูบาอาจารย์จงช่วยเปิดทางเปิดดวงชะตาให้กับทุกๆท่านด้วยก็แล้วกันนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผม <coughs> โอเคได้ไพ่ The Death นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะให้ระมัดระวังการมีปากเสียงหรือการขัดแย้งนะครับเพราะนะถ้ามีปากเสียงไปคุณมักจะเป็นฝ่ายแพ้หรืออาจจะต้องเปลี่ยนงานตกงานกันได้นะครับเพราะวันนี้ต้องนิ่งๆไว้ก่อนการเงินก็เช่นกันนะฮะการเงินมีความเสี่ยงเก็บตังค์ไว้ก่อนเนาะนะครับวันนี้โชคลาภยังไม่มาสุขภาพนะครับในวันนี้ให้ระวังอาการบาดเจ็บนะครับเจ็บป่วยโรคเก่าๆที่จะเข้ามาครับ ความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะ ยังไม่สมหวังนะครับให้ระวังการขัดแย้งกันนะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากนะครับการที่ไม่ลงรอยกันหรือไม่คุยกันมากกว่านะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้กับ อองค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับทำบุญเยอะๆนะฮะ ไปถวายโรงพยาบาลสงฆ์ถวายสังฆทานหรือนะครับจะไหว้พระปางถวายเนตรเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีก็ได้นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ นะฮะได้ไพ่ The Magician นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะ มักจะประสบความสำเร็จงานมาดีนะครับวันนี้การทำงานนั้นนะครับจะมีผู้เข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับจะมีเงินเข้ามานะครับจากคำพูดวาจาของตัวคุณเองนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบนะครับนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่พูดเก่งนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้การเจรจาความรักนะครับแฮปปี้ในครอบครัวถือว่านะครับรักกันดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้พระปาง ห้ามญาติแล้วก็นะถวายผักผลไม้กับพระก็จะดีมากๆเลยนะครับอย่าลืมไปเติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่เก้าไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนะฮะก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับวันนี้งานมาเยอะเลยนะครับเพราะว่าคุณไม่ค่อยได้แบ่งงานออกไปนะครับมักจะต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการลงทุนมักจะมีความเสี่ยงนะครับนะ ก็ต้องระมัดระวังวางแผนกันหน่อยเนาะสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอทำงานหนักเกินไปความรักคนโสดนะครับวันนี้ให้ดูแลนะครับ ในเรื่องหัวใจกันหน่อยเนาะความรักยังไม่สมหวังคนที่มีคู่วันนี้ความรักมักจะเกิดปัญหานะครับผมในเรื่องของการไม่ค่อยได้ใส่ใจกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะพระปางไสยญาตินะครับแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆนะครับพยายามขจัดขยะในจิตใจคุณให้ดีขึ้นถวายสังฆทานกันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับได้ไพ่นะเจ็ดถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะเต็มไปด้วยความหวังนะครับและแผนงานที่กำลังวางเอาไว้อยู่เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งไปคิดเยอะการเงินก็เช่นกันวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับนะ ลงทุนแล้วนะครับก็อาจจะผิดหวังได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆก่อนนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของความคิดเยอะคิดมากนะครับนะการนอนไม่หลับครับ ความรักคนโสดนะครับมันเหมือนกับเป็นเงาเนาะมีเหมือนไม่มีนะคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับมักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับนะก็ต้อง เข้าใจกันให้เยอะนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคนะครับแล้วก็พุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับจะได้ดึงดูดโชคลาภได้บ้างนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ เก้าถ้วยกิจการงานของคุณนั้นแฮปปี้นะครับจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือทำให้งานของคุณดีขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ มักจะได้เงินมาเยอะแต่ยังเก็บไม่ค่อยได้นะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการคิดเยอะหรือว่านะครับการวิตกกังวลครับคนที่ยังโสดวันนี้ความรักนะครับยังไม่ค่อยสมหวังเนาะมักจะมีคนเข้ามาเยอะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะฮะคุณมักจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักหรือว่าครอบครัวสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางประทานพรและสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับและ ไหว้พระปางสมาธิกันด้วยนะครับจะได้ดีขึ้นท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่นะฮะแปดดาบวันนี้กิจการงานของคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคและปัญหานะครับควรจะนิ่งเอาไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้นะครับจิตวิทยานะครับแล้วก็อารมณ์ที่ต้องผ่อนคลายพอสมควรการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับไม่ควรจะลงทุนสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการปวดหลังปวดเอวนะครับนะปวดกระดูกนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาเพราะฉะนั้นความรักยังไม่สมหวังคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นมักจะเกิดจากเรื่องเก่าๆหรือว่าปัญหาที่รอบด้านเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับแล้วก็พยายามเคลียร์โต๊ะทำงานตัวเองให้โล่งๆนะครับจะได้ดีขึ้นท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ อ่า วันนี้ได้ไพ่เด็กถือถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็มักจะได้งานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันนะครับมักจะได้รับนะโชคลาภจากการลงทุนนะครับนะจะมีเงินเข้ามาบ้างนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงให้ออกกำลังกายกันบ่อยๆครับความรักคนโสดวันนี้ความรักเป็นสีชมพูนะครับความรัก happy คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรัก happy มีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ทำความสะอาดหิ้งพระนะครับแล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ